ก็สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ อันนี้ก็อยู่ในช่องของ SurasanV นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมา ทดลองใช้นะครับ เครื่อง วัดออกซิเจนนะครับ ในเลือดนะครับ โดยใช้ เซ็นเซอร์ของโทรศัพท์มือถือรุ่น Samsung เอ เจ็ด นะครับ เอ เจ็ด นะฮะอ่า อ่าเจอแล้วครับ อยู่ทาง ขวาบนของเครื่องผมนะครับ นี่นะครับ ที่เป็นรูปผู้หญิงนะครับกำลังวิ่งอยู่นะฮะสีฟ้าๆเนี่ยครับ แล้วก็ คลิกเข้าไปครับ ในนี้ก็จะ บอกข้อมูลของเรานะครับ กิจกรรมของเรานะครับ เช่นการก้าว หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ก้าวนะครับ ออกกำลังกาย อาหาร การนอนหลับนะครับ เอ่อ เห็นบอกว่า นอนหลับตั้งแต่เกือบสี่ทุ่มถึงเจ็ดโมงสิบนาทีนะครับ น้ำหนักไม่ได้บันทึกไว้นะครับ อัตราการเต้นหัวใจ เจ็ดสิบ ความเครียด น้ำ น้ำตาลในเลือด ความดันเลือด อ่ะ เจอแล้วครับ ออกซิเจนในเลือดนะครับ ก็จะเป็น สัญลักษณ์สีฟ้าๆเนี่ยครับ เหมือนจะเคยวัดไปแล้วนะครับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็วัดอีกทีครับ ก็เขาบอกว่าให้วางนิ้วมือของคุณนะครับ บนเซ็นเซอร์นะครับ
ออกซิเจนในเลือดนะครับ อ่ะนี่ครับ ตรงออกซิเจนในเลือดนะครับ ก็กดวัดเข้าไปครับ
เอ่อตรงข้างหลังมือถือนะครับ จะมีกล้องกับเอ่อเครื่องวัดเซ็นเซอร์นะครับ กล้องจะอยู่ตรงกลางครับ แล้วก็เซ็นเซอร์นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ แตะเข้าไปครับ ไฟจะขึ้นนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเอ่อให้พยายามอยู่นิ่งๆ เงียบๆนะครับ เดี๋ยวก็จะเงียบนิดนึงครับ ก็ วางไปครับ เซ็นเซอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าให้อยู่เงียบๆนะครับ โอเคครับ ครั้งนี้นะครับ ก็ได้ค่าออกซิเจนเพิ่มขึ้นครับ เป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เดี๋ยวขอวัดอีกทีครับ จะรู้สึกว่าจะ ออกรายการแล้วตื่นเต้นนะครับ ในมือถือเครื่องนี้นะครับ เขาก็ บอกว่า ช่วง ของค่าที่แสดงถึงสุขภาพที่ดีนะครับ ก็คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วทีนี้ผมก็ไป ดูใน เว็บ เกี่ยวกับการวัดค่าออกซิเจนเพิ่มเติมนะครับ ก็คือเขาอธิบายไว้ดังนี้นะครับ ตามเว็บนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับก็ออกซิเจนในเลือดปกติดีนะครับ ส่วน เก้าสิบถึงเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับให้ระมัดระวังอาการผิดปกตินะครับแล้วก็ถ้า น้อยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำนะครับควรรีบไปพบแพทย์นะครับ ก็ รายงานไว้คร่าวๆตามนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวต่อไปเราลองใช้ อุปกรณ์อื่นๆนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มด้วยนี่ตัวนี้ครับ หน้ากากผ้านะครับ อันนี้เป็น หน้ากากผ้ายักษ์นะครับยักษ์ราหูนะครับกำลังอมจันทร์นะครับก็ใส่เข้าไปครับ โอเคผมไม่บังหน้า นะครับแล้วก็ มาที่เครื่องวัดออกซิเจนต่อนะครับ กดบันทึกหรือยกเลิกก็ได้นะครับแล้วก็กดวัดไปครับ แล้วก็เอานิ้วนะครับมา เนี่ยครับที่ เซ็นเซอร์ของ มือถือนะครับ โอเคครับแล้วก็กดวัดอีกทีนะครับ โอเคครับก็อยู่ในเกณฑ์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็โอเคครับนะ
ตึ้งเอาใหม่
ครับ พยายามอยู่นิ่งๆเงียบๆขึ้นนะครับหกสิบ แปดสิบโอ้โห สอบครับ ก็อันนี้ก็ไปอยู่ที่ค่าออกซิเจนของเลือดครับ กดวัดเข้าไปนะครับแล้วก็ เขาเทสนะครับ
อืม
เขาอาจจะเขินๆนิดนึงครับเพราะว่านานๆเขา จะออกกล้องนะครับ ก็นิ้วอย่าอย่าหัวเราะสิเขาบอกให้อยู่นิ่งๆ
อืมโอเค ตึ้งเอาใหม่
ครับค่า พยายามอยู่นิ่งๆเงียบๆขึ้นนะครับหกสิบ แปดสิบโอ้โห ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอ้าว
อ่า เก้าสิบแปด
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับก็ขอขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์มา ร่วมเป็นแขกใน รายการช่องของเรานะครับ
เก้าสิบแปด
ก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์นะครับในยามที่เราต้องการรู้ค่าออกซิเจน ในเลือดคร่าวๆนะครับก็อยากจะทดสอบแบบนึงนะครับก็คือว่า ท่านใดที่มีเครื่องวัดออกซิเจนในเลือดในบ้านนะครับแล้วก็มี มือถือที่สามารถวัดค่าออกซิเจนด้วยนะครับเราอยากจะมาเปรียบเทียบกันนะว่ามันมีค่า เด่นเบนกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอันนี้เราก็มีอยู่ เครื่องเดียวนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ